ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามที่รักทุกท่านครับ ปีนี้อากาศค่อนข้างแห้งนะครับเนื่องจากสภาวะของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกนะครับเราก็จะเห็นว่า ในปีที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกน้อยกว่าปกติในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม แล้วตั้งแต่ช่วงเข้าฤดูหนาวมาเนี่ย ตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวามาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าสภาพภูมิอากาศเนี่ยแห้งอย่างรวดเร็วนะครับแล้วในช่วงฤดูนี้ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงมกราคม ท่านก็จะเห็นว่ามีภัยพิบัติเกิดขึ้นอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้นะครับหรืออัคคีภัยที่มีสถิติเกิดขึ้นมากในทุกพื้นที่นะครับรวมถึง ค่าฝุ่นละอองในอากาศในพื้นที่ต่างๆนะครับนอกทั้งในมหาสารคามเองและนอกจังหวัดมหาสารคามที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนกระทั่ง ในบางจุดเนี่ยเกิด เป็นค่าที่มีสูงเกินมาตรฐานซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายของพี่น้องประชาชนนะครับต้องเรียนว่าในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีประกาศห้ามเผาอย่างเด็ดขาดนะครับในที่โล่งแจ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุทางการเกษตรหรือข้างทางหลวงนะครับหรือว่าเผาขยะอะไรทั้งหลายเนี่ยแม้กระทั่งในที่ป่าเราก็มีประกาศห้ามทั้งหมดนะครับถ้ามีผู้ฝ่าฝืนเผาเนี่ยนะครับ มีความผิดตามกฎหมายนะครับมีโทษทั้งจำและปรับนะครับหนักเบาก็ตามแต่ละข้อหาที่อยู่ในแต่ละพื้นที่นะครับว่าท่านเผาในพื้นที่ชนิดประเภทไหนนะครับซึ่งก็จะมีกฎหมายหลายฉบับที่เกี่ยวข้องนะครับในป่าไม้ก็จะมีพื้นที่ของทางกฎหมายของทั้งป่าไม้กฎหมายสิ่งแวดล้อมอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าริมทางหลวงก็จะมีกฎหมายของทางหลวง สรุปแล้วเนี่ยทุกพื้นที่ตอนนี้นะครับห้ามเผาโดยเด็ดขาดนะครับแต่ก็ปรากฏว่ายังมีผู้ที่ลักลอบเผาอยู่ด้วยความมักง่ายนะครับผมต้องเรียนตำหนิเลยว่า เรายังติดกับความเคยชินเรื่องของการทำลายวัสดุเหลือใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเผาตอซังข้าวในพื้นที่การเกษตรหรือว่าเผากิ่งไม้ใบหญ้าจากการที่เราเก็บกวาดเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งเศษขยะเศษเหลือใช้เนี่ยก็ยังมีพื้นที่ที่มีผู้ลักลอบเผาอยู่ ดูได้จากจุดฮอตสปอตที่เกิดขึ้นจากค่าดาวเทียมหลายดวงที่ตรวจวัดในแต่ละวันนะครับตอนนี้เรามีค่าฮอตสปอตเพิ่มขึ้นสูงอย่างรวดเร็วนะครับก็ต้องวิงวอนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับว่าตอนนี้เป็นช่วงที่อากาศแห้งแล้วก็ถ้าท่านเผาเนี่ยมันจะเกิดการลุกลามนะครับอย่างเช่น สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีผู้ลักลอบเผาในพื้นที่ทางการเกษตรแล้วก็ลุกลามเข้าไปสู่ในพื้นที่ชุมชนจนเกือบจะไหม้ปั๊มน้ำมันนะครับไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมขึ้นในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามเราเช่นเดียวกับที่ท่านเห็นในข่าวภาพข่าวนะครับ ว่าเกิดในพื้นที่อื่นนะครับก็ขอวิงวอนนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับอย่าได้มักง่ายเผาเป็นอันขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ทางการเกษตรหรือในพื้นที่ป่าเพื่อจะให้เก็บเห็ดอย่างนี้เป็นต้นนะครับห้ามเผาในที่โล่งแจ้งนะครับถ้าท่านเผา ในปีนี้เรามีตัวชี้วัดที่มอบให้ทั้งทุกสถานีตำรวจนะครับว่าจะต้องมีจุดไหนมีคนเผาเนี่ยจะต้องมีคดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะต้องถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย มันยังเกิดผลกระทบต่อเรื่องของค่าฝุ่นละอองในอากาศซึ่งมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในภาพรวมนะครับเพราะว่า ฝุ่นละอองเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือว่าเกิดโรคทางเดินหายใจ กับโดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กนะครับนอกจากท่านจะทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายทรัพยากรธรรมชาติแล้วเนี่ยท่านยังทำร้ายเพื่อนมนุษย์ด้วยกันซึ่งเป็นบาปอย่างยิ่งนะครับก็ขอวิงวอนนะครับกรุณาอย่าเผาในฤดูกาลนี้นะครับตอนนี้เรามีประกาศห้ามเผาชัดเจนนะครับถ้าท่านเผาจะมีความผิดตามกฎหมายครับขอบคุณครับ